สวัสดีค่ะนักเรียน ใน ในคลิปนี้นะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมา ฝึกการคำนวณ ฝึกทักษะการคำนวณเรื่องกระแสไฟฟ้าในตัวนำนะคะ ะมาเริ่มกันเลย ฝึกการคำนวณ เรื่อง กระแสไฟฟ้า ในตัวนำ ครูจะออกข้อสอบด้วยนะคะนักเรียน ถ้าใครที่ ดูคลิปครูสอนนะคะ ก็จะทำข้อสอบกลางภาคได้เลย ข้อไหนที่ครูเอามาทำ เป็นตัวอย่าง ครูก็จะออกข้อสอบเลยข้อนั้นเลยนะคะ ให้รางวัลสำหรับคนตั้งใจนะคะ จะมีประมาณสี่ข้อนะคะ เรามาดูข้อที่หนึ่งนะคะ ลวด ตัวนำโลหะ มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน มีกระแส ไฟฟ้า ไหลผ่าน สอง แอมแปร์ ในเวลาห้านาที ปริมาณประจุไฟฟ้าที่เคลื่อนที่ ผ่าน พื้นที่ หน้าตัดของลวด ตัวนำ มีค่ากี่คูลอมป์ วิธีทำนะคะ วิธีทำ ครูย้ำอยู่เสมอนะคะว่าหนึ่งนะคะถ้าพวกเราจะเก่งพวกเราจะต้องฝึกอ่านโจทย์นะคะ อ่านโจทย์ให้จบ อ่านแล้วนะคะ พวกเราเขียนตัวแปรที่โจทย์มันกำหนดให้ออกมาให้ได้ นะคะ แล้วก็เลือกสูตร แล้วก็มาแทนค่า แล้วเราก็จะได้คำตอบนะคะ อ่ะส่วนข้อนี้นะคะ ลวดตัวนำโลหะมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านสองแอมแปร์ กระแสไฟฟ้าไหลผ่านสองแอมแปร์ นั่นแสดงว่าตัวแปรแรกที่เราได้ก็คือ I เท่ากับสองแอมแปร์นะคะ ในเวลาห้านาที ในเวลาห้านาที โจทย์มาหลอกเราแค่นี้ค่ะ เวลาโดยทั่วไปที่เราใช้ในการคำนวณมันจะมีหน่วยเป็นวินาที เพราะฉะนั้นเราจะต้องแปลงห้านาทีเป็นวินาทีนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาของเราก็คือห้านาทีคูณด้วยหกสิบก็จะกลายเป็นวินาที หกสิบวินาทีนะคะ อ่ะคูณไว้เลยได้เท่ากับ สามร้อยใช่ไหมคะสามร้อยวินาที ปริมาณประจุไฟฟ้าเนี่ยนะคะปริมาณประจุไฟฟ้าแสดงว่าโจทย์มันให้เราหา Q ค่ะ ว่าเท่ากับเท่าไหร่ ที่เคลื่อนที่ผ่านพื้นที่หน้าตัดของลวดตัวนำมีกี่คูลอม ถ้าเราอ่านประโยคนี้แล้วเรายังไม่ได้ว่าโจทย์มันให้หาอะไรเรามาดูที่หน่วยของมันนะคะ มันให้หาคูลอม จากคลิปที่แล้วนะคะที่ครูวางไว้ให้นะคะ คูลอมก็คือการหา Q นั่นเองค่ะปริมาณประจุ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของตัวแปรเรื่องที่เราเรียนมาเมื่อกี้เราก็ต้องมองนะคะ ไอ ที คิว นะคะ นั่นแสดงว่า เราก็ต้องหา Q ใช่ไหมคะเราต้องหา Q จากสมการมีสมการเดียวค่ะ I เท่ากับ Q ส่วนด้วย T อ่ะ ทีนี้ถ้าต้องการหา Q T มันหารอยู่ก็ย้ายมาคูณกับ I เห็นไหมคะเสร็จแล้วเราก็เอาตัวแปรที่เรารู้รู้ค่าของมันจากที่เราเขียนไว้มาแทนค่า I ก็คือ สามร้อย นะคะ เอ้ย I กระแสไฟฟ้าก็คือสองแอมแปร์ นะก็จะได้เป็น สามร้อยคูณสอง ก็จะเท่ากับ หกร้อยคูลอม นะคะ ง่ายใช่ไหมคะ ง่ายนะคะ อ่าอีกสักข้อนึงนะคะ อีกสักข้อนึง ในเรื่องของโจทย์ตัวนี้นะคะอ่าเป็นข้อสอง ลวดตัวนำ ลวดตัวนำ อันหนึ่ง มีประจุ หนึ่งร้อยยี่สิบ คูลอมป์ เคลื่อนที่ จาก ปลาย A ไปยัง ปลาย B ในเวลา หนึ่ง นาที และมีประจุ ลบสองร้อยสี่สิบ คูลอมป์ เคลื่อนที่ จาก ปลาย B ปลาย B นะคะ ไปยังปลาย A ในเวลาเดียวกัน จงหา ขนาด ของ กระแสไฟฟ้า ในลวดตัวนำนี้ อ่า ได้แล้วนะคะ จากโจทย์นะคะ เขาให้หาขนาดของกระแสไฟฟ้า นั่นแสดงว่าเขาให้เราหา อ่า I นะคะ ว่าเท่ากับเท่าไหร่ โดยเขากำหนดอะไรคะ เขากำหนด ประจุมาให้นะคะ ประจุก็คือกำหนด Q ทีนี้เรามาดูนะคะว่า Q ที่เขากำหนดมาให้มันมีประจุอะไรบ้าง เพราะ Q มันหมายถึงปริมาณประจุทั้งหมดนะคะ ปริมาณประจุทั้งหมด นั่นแสดงว่าตัวนี้มีประจุบวกอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ คูลอมป์ แล้วก็มีประจุลบอยู่ สองร้อยสี่สิบ คูลอมป์ เครื่องหมายลบข้างหน้าเป็น เป็นลักษณะของประจุนะคะ ก็คือเป็นประจุลบ แต่เวลาเอามารวมกันเราไม่ได้เอาเครื่องหมายมานะคะ มันหมายถึงอิเล็กตรอนเฉยๆนะคะ ก็คือเท่ากับ สาม ร้อยหกสิบ นะคะ คูลอมบ์อ่ะ เสร็จแล้วมันบอกว่ามันเคลื่อนที่จาก A ไปยัง B ใช้หนึ่งนาที และเคลื่อนที่จาก B ไปยัง A ในเวลาเดียวกันนะคะ แสดงว่าเวลา T ที่โจทย์กำหนดให้ก็คือเท่ากับหนึ่งนาที ซึ่งเราจะต้องแปลงเป็นวินาทีก็คือคูณด้วยหกสิบก็เท่ากับหกสิบวินาทีนั่นเอง เสร็จแล้วโจทย์ให้หา I นะคะ ตัวแปรเรามีแค่ I เท่ากับ Q ส่วน T ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็แทนค่า I กระแสไฟฟ้าเลย ก็คือ สามพันหกร้อย คูลอมบ์ส่วนด้วย หกสิบ วินาที เพราะฉะนั้นกระแสไฟฟ้า I ของข้อนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ หก นะคะ ตัดตัด หก หก สามสิบหก หก แอมแปร์ จะเขียนก็ได้ใส่สัญลักษณ์ก็ได้นะคะ อ่ะ สำหรับ โจทย์ข้อนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวมันยาวเกินไป เดี๋ยวครูจะลง YouTube